สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยารักษาโรคเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆในชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาแก้ปวดค่ะ เพราะว่าเราใช้กันบ่อยมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าดูผิวเผินแล้วเนี่ยยาแก้ปวดก็จะไม่มีพิษมีภัยอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น แต่ขอบอกเลยนะคะ ถ้าเราใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน หรือว่าใช้ในปริมาณที่มากเกินไปแล้วเราก็มีผลโดยตรงต่อกระดูกของเราเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะไปถามคุณหมอกันดีกว่าว่า ลักษณะอาการจะเป็นยังไง แล้วมีผลข้างเคียงต่อกระดูกของเรายังไงได้บ้าง ไปกันเลยค่ะ
เวลาท่านไม่สบายนะครับมีอาการปวดตามข้อปวดตามกล้ามเนื้อหรือว่าปวดกระดูกนั้น ยาที่พวกเราคุ้นเคยเป็นอย่างดีก็คือเรื่องของยาแก้ปวดและก็ยาแก้อักเสบ เมื่อท่านมีอาการข้อเสื่อมมีการอักเสบบริเวณกระดูกสันหลังหรือมีเรื่องของกล้ามเนื้อที่ฉีกขาด จะก่อให้เกิดสารอักเสบตัวหนึ่งครับเกิดขึ้นมาในกระดูกในกล้ามเนื้อ สารอักเสบตัวนี้ครับจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้เกิดอาการปวดได้บางคนก็อาจจะมีอาการบวมแดงร้อนขึ้นมา เพราะฉะนั้นการทานยาแก้ปวดอย่างเดียวอาจจะระงับอาการไม่อยู่ บางคนจึงต้องไปหาซื้อยาแก้อักเสบ แต่ท่านทราบไหมครับว่ายาแก้อักเสบนั้นนอกจากจะลดการอักเสบในร่างกายเราได้แล้ว มันยังไปลดสารตัวหนึ่งครับที่เป็นสารตัวดีเป็นสารที่ป้องกันการอักเสบของกระเพาะยาแก้อักเสบนั้นเป็นสารเคมีอย่างหนึ่งครับที่ร่างกายถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม เมื่อเรากินยาแก้อักเสบเป็นระยะเวลานานๆร่างกายจำเป็นต้องกำจัดทิ้ง อวัยวะที่ทำงานในส่วนนี้ก็คือไตครับโดยส่วนใหญ่แล้วคนไข้ก็จะจำชื่อยาแก้อักเสบ เมื่อครั้งที่แล้วไปหาแพทย์เมื่อกินยาแก้อักเสบตัวนี้แล้วอาการดีขึ้น ต่อมาเมื่อมีอาการเป็นขึ้นมาอีกก็มักจะจำชื่อยาครับไปซื้อแล้วก็ได้ยาตัวเดิมกลับมา โดยหารู้ไม่ว่าพฤติกรรมแบบนี้ครับจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดการกินยาแก้อักเสบติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆและผลเสียที่ตามมาก็คือการเป็นโรคกระเพาะหรือทำให้ไตนั้นมีอาการอักเสบมากขึ้นแต่ต้นเหตุที่แท้จริงของการกระตุ้นให้เกิดการอักเสบก็จำเป็นต้องรักษาครับ ตัวอย่างเช่นถ้าท่านเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับมีการใช้ข้อไม่เหมาะสมเกิดการกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบ ปวดขึ้นมาการกินยาแก้อักเสบอาจจะทำให้ท่านหายปวดข้อได้อย่างรวดเร็ว แต่สุดท้ายท่านต้องกลับมาดูแลเรื่องของการใช้ข้อที่หัวเข่าให้เหมาะสมการบริหารกล้ามเนื้อต้นขาให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอ ในความเป็นจริงแล้วการทานยาแก้อักเสบนั้นจะต้องอยู่ในความควบคุมของแพทย์อย่างใกล้ชิดครับ เนื่องจากยานั้นมีทั้งประโยชน์และก็มีโทษ ยาแก้อักเสบก็เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งแพทย์มักจะใช้ไม่เกินสองสัปดาห์ เนื่องจากว่ายาแก้อักเสบนั้นความจริงแล้วเป็นยาแค่บรรเทาอาการเท่านั้นไม่ได้รักษาเรื่องของสาเหตุ ตัวอย่างเช่นนะครับถ้าท่านเป็นข้อเข่าเสื่อมที่มีการใช้งานอย่างหนักทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมา เมื่อท่านกินยาแก้อักเสบท่านอาจจะหายปวดอย่างรวดเร็ว แต่หลังจากนั้นครับท่านต้องหาสาเหตุก่อนนะครับว่าอะไรครับที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมา ถ้ากล้ามเนื้อต้นขาของท่านไม่แข็งแรงท่านต้องบริหารกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ถ้าท่านใช้ข้อหนักเกินไปท่านต้องหลีกเลี่ยง ถึงแม้ว่ายารุ่นใหม่ๆนั้นจะออกมาและมีผลข้างเคียงทางด้านกระเพาะหรือทางไตน้อยลงนะครับแต่ผมก็อยากให้ท่านพยายามหาสาเหตุของโรคก่อนนะครับว่ามันเกิดการอักเสบได้อย่างไร การซื้อยาทานเองนั้นอาจจะช่วยท่านในแง่ของความสะดวกช่วยในแง่ของท่านให้ลดการอักเสบอย่างรวดเร็วนะครับแต่ไม่ได้ช่วยทำให้ท่านหายขาดจากโรคนี้ และข้อสำคัญครับถ้าท่านกินยาต่อเนื่องเกินสองสัปดาห์โอกาสจะเกิดผลข้างเคียงของยาก็จะตามมาครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ฟังคำแนะนำดีๆจากคุณหมอกันไปแล้ว หวังว่าคุณผู้ชมคงจะรู้จักกับการใช้ยาแก้ปวดอย่างถูกต้องนะคะ และถ้าหากครั้งต่อไปจะต้องพึ่งยาแก้ปวดแล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะนำวิธีดีๆจากคุณหมอไปใช้ให้เกิดประโยชน์กันนะคะ สัปดาห์หน้าแอร์จะนำเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีก ห้ามพลาดนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
อังคารหน้ารักเธอประเทศไทย เหินฟ้าพาคุณไปอเมริกา ร่วมงานแถลงข่าวโครงการเปิดทองหลังพระ โดยดรสุวิทย์ยอดมณี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และพบกับชีวิตหลากหลายของคนไทยในอเมริกา พลาดไม่ได้เลยค่ะ คืนนี้ลาไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ รักเธอประเทศไทย ทุกคืนวันอังคารก่อนข่าวภาคดึก ไอ ที วี